เปิดไปอุโบสถวิธีนะครับ หน้า174ใช่ไหม ข้อที่33ต้องอาบัติปาจิตตีในเพราะการฉันโภชนะ
อาบัติปาจิตตี ใน การฉันโภชนะที่
ที่ได้มาภายหลัง
ก่อน
ก่อนภัตที่ได้รับนิมนต์
ที่ได้รับนิมนต์โดย
โดยออกชื่ออาหารไว้ ยกเว้นแต่มีสมัยที่สมควรคำที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นสมัยในเรื่องนั้น
มีสมัยที่สมควร คำที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นสมัย คือ
คือคราวที่อาพาธคราวที่ถวายจีวรคราวที่ทำจีวรนี้เป็นสมัยในเรื่องนั้นนะครับ
คราวที่
ทีนี้ก็ยังเกี่ยวกับการนิมนต์นะครับ นิมนต์ออกชื่อโภชนะนะ โยมเขานิมนต์ออกชื่อโภชนะพระรับนิมนต์แล้วใช่ไหมครับจะไปฉันของเจ้าอื่นก่อนไม่ได้ ต้องฉันของเจ้านั่นแหละเพราะเขานิมนต์ออกชื่อโภชนะแล้วนะ แม้แต่ว่าเป็นอาหารบิณฑบาตของเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ ต้องฉันของเจ้านั้นก่อน นี่นะ ที่ถ้าไม่ฉันของเจ้านั้นก่อนไปฉันของเจ้าอื่นก่อนหรือว่าอาหารบิณฑบาตนี้นะครับก็จะต้องไปตินสิกขาบทนี้ ยกเว้นแต่มีสมัยนะก็คือคราที่ป่วยใช่ไหม เขาอาพาธนะครับอันนี้ได้นะครับ ป่วยนี่เอาขนาดไหน ไม่เหมือนข้อก่อนนะ
เดิน8 กิโล
เมื่อกี้เดิน8 กิโลแล้วนะครับ ข้อป่วยในที่นี้เนี่ย
เดินเท้าแตกเดินไม่ไหว
ใช่ น่าจะเหมือนกันนะ มันจะมีข้อหนึ่งที่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ อ๋อไม่เหมือนกันป่วยก็คือไม่สามารถจะเป็นผู้นั่งบนอาสนะอันเดียวฉันจะอิ่มได้นะครับ ไม่สามารถจะนั่งนานๆฉันจะอิ่มได้อย่างนี้นะ ป่วยในข้อนี้นะครับ อันนี้ได้นะ แล้วก็คราวถวายจีวรคราวทำจีวรแล้วก็เหมือนกันใช่ไหมครับเหมือนกันนะนี่นะครับ ดูข้ามข้อไหมครับว่าไม่ข้ามไม่ข้ามถูกแล้วนะครับเนี่ยนะ ทีนี้เรามาดูครับมาดูเป็นยังไง มันก็มีวิธีที่จะไม่ต้องอาบัตินะ สมมติว่าเรา มันเกิดรับนิมนต์ไปแล้ว แล้วก็มันจะต้องฉันอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับขอเจ้าแรกยังไม่ได้ฉันเลยทำไม่ดี ท่านก็มีบอกวิกัปนะครับให้วิกัปอาหารไม่ได้นะครับ แล้วก็วิกัปอาหารคือกินนิมนต์ของเจ้าแรกใช่ไหมที่เขานิมนต์ชื่อโภชนะ แล้วก็นิมนต์วิกัปอาหารให้ภิกษุรูปอื่นไป นิมนต์คือยกวิกัปก็คือยกให้ไปนะครับนี่นะ จะมีคำวิกัปว่าข้าพเจ้าให้ภัตตาหารที่หวังว่าจะได้ของข้าพเจ้าแก่ท่านผู้มีชื่อนี้นะครับวิกัปต่อหน้าก็ได้รับหลังก็ได้นะได้เหมือนกัน เจอแต่วิกัปจีวรใช่ไหมอันนี้วิกัปภัตตาหารก็ยังมีเหมือนกันนะครับ
กลับมา
<laughs> ถ้าได้วิกัปแล้วนะก็ไม่เป็นไร แล้วก็ฉันได้เหมือนกัน อย่างนี้นะครับถ้าไม่วิกัปเนี่ยหรือไม่ใช่สมัยนี้ไม่ได้ก็จะต้องไปที่ในสิกขาบทนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูต้นบัญญัติในสิกขาบทนี้นะว่าเป็นยังไง ถ้าเรียกว่าปรัมปรโภชนะนะครับฉันโภชนะทีหลังนะ ต่อไปนะครับดูต้นบัญญัตินะต้นบัญญัติของสิกขาบทนี้ก็เรื่องของบุรุษเข็นใจคนหนึ่งนะครับ โดยสมัยนั้นพระพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณกูตาคารศาลาป่ามหาวันเขตพระนครเวสาลี ครั้งนั้นประชาชนได้จัดตั้งลำดับภัตตาหารประณีตไว้ เขาก็ถวายอาหารประณีตเป็นลำดับไปนะครับ มีจัดตั้งลำดับกันเลยนะ ในพระนครเวสาลีคราวนั้นกรรมกรเข็นใจคนหนึ่งดำริว่าทานนี้จะไม่เป็นกุศลเล็กน้อยนะครับต้องการที่จะทำบุญกับเขามากนะ เพราะประชาชนพวกนี้ทำภัตตาหารโดยเคารพผิดฉะนั้นเราควรทำภัตตาหารบ้าง ดังนั้นเขาจึงเข้าไปหานายกิระปฏิกะ คือใคร ก็เป็นนายจ้างเขาเป็นกรรมกรเข็นใจเป็นลูกจ้างนะก็เลยเข้าไปหานายจ้างเขา บอกความจำนงว่าคุณครับกระผมปรารถนาจะทำภัตตาหารถวายภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขขอท่านโปรดให้ค่าจ้างแก่กระผม แม้นายกิระปฏิกะนั้นก็เป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใสนะครับโอ้แกก็เลยโชคดีนะได้นายจ้างที่มีศรัทธานะครับเขาจึงได้ให้ค่าจ้างแก่กรรมกรเข็นใจนั้นเกินปกตินะ เพื่อมาทำบุญเลยใช่ไหมให้เกินปกติเลย ฝ่ายกรรมกรเข็นใจนั้นได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลอาราธนาว่าขอพระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทรงพระกรุณาโปรดรับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเจริญบุญกุศลและปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่นักนะครับเธอจงทราบนะครับนะ เธอจงทราบพระองค์ตรัสอย่างนี้นะครับกรรมกรเขียนจานะกราบทูลว่าภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพระพุทธเจ้าข้า ผลพุทราของข้าพุทธเจ้าจัดเตรียมไว้มากอาหารที่เป็นเครื่องดื่มเจือด้วยผลพุทราจักบริบูรณ์นะครับ
ครับ
เนี่ยมีเรื่องผลพุทราเนี่ยเป็นเหตุนะครับ
ครับ
เนี่ยนะชื่อทั้งหลายนี่ได้ข่าวเลยนะครับว่านี่โอ้เขาจะมาถวายนะมีพุทราเยอะแยะเลยมีแต่พุทรา พระพุทธเจ้าก็ทรงรับนิมนต์โดยดุษณียภาพโดยการผู้นิ่งนะ เมื่อพระพุทธองค์ทรงรับนิมนต์แล้วก็ลุกจากที่นั่งถวายบังคมแล้วก็ทำมาทั้งสินหลีกไปนะครับ ภิกษุทั้งหลายทราบข่าวว่ากรรมกรเข็นใจใช่ไหม มันนิมนต์ภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าประมุขเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้อาหารที่เป็นเครื่องดื่มเจือด้วยผลพุทราจักบริบูรณ์นะครับรู้เลยนะพุทรานี่เยอะแน่นะพรุ่งนี้นะ
อืม
ทำยังไงล่ะเขาก็เลยสงสัยไม่ค่อยอยากจะฉันพุทราเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ผมไม่ค่อยประณีตนะ
อืม
ถ้าพุทราหวานก็ดีหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าพุทราเปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะโอ้ลำบากเหมือนกัน นะครับ นี่แหละ เธอจึงเที่ยวบิณฑบาตฉันเสียแต่เช้าภิกษุเหล่านั้นนะ
ครับ
ก็เลยเที่ยวบิณฑบาตฉันก่อนเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยก่อนที่จะมาเจอพุทราเนี่ยนะ ชาวบ้านทราบข่าวว่ากรรมกรเข็นใจผู้หนึ่งได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นประมุขจึงนำของเคี้ยวของฉันเป็นอันมากไปช่วยกรรมกรเข็นใจนั้น
อืม
เนี่ยมีคนมาช่วยอาหารมาสมทบด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วยอาหารของแกไม่ได้มีพุทราอย่างเดียวนะมีเยอะแยะเลยนะครับหลายอย่างเลย ส่วนกรรมกรเข็นใจผู้นั้นสั่งให้ตกแต่งขาธนียโภชนียาหารอันประณีตดูล่วงราตรีนั้น แล้วให้ไปกราบทูลภัตตาการแด่พระพุทธเจ้าว่าได้เวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว ขณะนั้นเป็นเวลาเช้าพระพุทธเจ้าทรงอันตรวาสกและทรงบาตรจีวรเสด็จไปยังที่อยู่ของกรรมกรเข็นใจผู้นั้นประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่เขาจัดถวายพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จึงกรรมกรเข็นใจผู้นั้นองค์ข้าภิกษุทั้งหลายในโรงภัตตาหาร แกดีใจมากนะเป็นคนเข็นใจแล้วก็ได้ทำบุญนะครับ กับภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นประมุขไม่ใช่ธรรมดานะครับ ภิกษุทั้งหลายพากันกล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโส จงถวายแต่น้อยเถิดจงถวายแต่น้อยเถิดนะครับโอ้ยขอรับแต่น้อยนะกรรมกรกราบเรียนว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายโปรดอย่าเข้าใจว่ากับผมนี้เป็นกรรมกรเข็นใจและรับแต่น้อยๆเลยเจ้าข้าของเคี้ยวของฉันกับผมได้จัดหาไว้มากมายขอพระคุณเจ้าทั้งหลายได้โปรดร้อง เรียกร้องตามประสงค์เถิดเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายตอบว่าพวกฉันขอรับแต่น้อยๆไม่ใช่เพราะเห็นเลย ไม่ได้คิดว่าท่านเป็นคนเข็นใจใช่ไหมไม่มีอาหารจะเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะพวกฉันเที่ยวบิณฑบาตฉันมาแต่เช้าแล้วต่างหาก ฉะนั้นพวกฉันจึงขอรับแต่น้อยๆนะครับ โอ้พอกรรมกรเข็นใจฟังอย่างนี้นะครับ แกนี่เสียใจรับไม่ได้เลยนะ อุตส่าห์เตรียมอาหารไว้เยอะแยะมากมายถวายพระนะครับ พระนี่กลับไปบิณฑบาตมาฉันก่อนใช่ไหม แล้วก็มารับอาหารของแกแต่น้อยๆนะครับเพราะเสียใจนะ ลำดับนั้นแลกรรมกรเข็นใจผู้นั้นจึงเพ่งเข้าติเตียนโพธนาว่าฉะนั้นพระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลายอันข้าพเจ้านิมนต์ไว้แล้วจึงได้ฉันเสียในที่อื่นเล่า ข้าพเจ้าไม่สามารถจะถวายให้เพียงพอแก่ความต้องการหรือ บรรดาภิกษุเนื้อภิกษุทั้งหลายดินเขาเพ่งโทษเตรียมโพธนาบรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษต่างก็เพ่งโทษเตรียมโพธนา ว่าไฉน จะเตรียมโพธนาว่าภิกษุทั้งหลายรับนิมนต์ไว้ในที่แห่งหนึ่ง แล้วไฉนจึงได้ฉันเสียที่อีกแห่งหนึ่งเล่าและกล่าวคุณเรื่องนั้นแด่พระภาคเจ้า พระองค์ทรงสอบถามทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นแล้วก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมาครับ พระบัญญัติครั้งแรกมีแค่นี้นะว่าเป็นไปดีเพราะโภชนะทีหลัง ก็มีอนุบัญญัติขึ้นมานะครับก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งอาพาธภิกษุอีกรูปหนึ่งนำบิณฑบาตเข้าไปถวายภิกษุอาพาธนั้นและได้กล่าวว่าอาวุโสนิมนต์ฉันเถิดภิกษุอาพาธปฏิเสธว่าไม่ต้องอาวุโส ความหวังจะได้ภัตตาหารของผมมีอยู่ก็คือท่านรับนิมนต์ที่เขาออกชื่อพันไปแล้วนะครับท่านเลยไม่ยอมฉันอาหารบิณฑบาตที่เขาเอามาถวายนะ ทีนี้พอเวลาสายทายกนำบิณฑบาตมาถวายภิกษุอาพาธนั้นเธอฉันไม่ได้ตามที่คาดหมายนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าป่วยนะตอนแรกฉันได้แต่มาตอนนี้เข้าบิณฑบาตมาถวายตอนสายฉันไม่ก็ได้นะครับ เรื่องหลายจึงกล่าวเนื้อความพระภาคเจ้าผู้รงก็เลยสอนบัญญัตินะว่าคราวเป็นไข้นะครับฉันปรัมปรโภชนะได้นะโภชนะทีหลังได้ ต่อมานะครับ สมัยนั้นแลเป็นคราวที่ถวายจีวร ประชาชนพากันตกแต่งภัตตาหารพร้อมด้วยจีวรเหมือนเดิมนะเขาเตรียมอาหารไว้พร้อมด้วยจีวรด้วยตั้งใจว่านะครับจินิมนต์ภิกษุให้ฉันแล้วก็จะถวายจีวรนะ นี่ทั้งหลายรังเกียจไม่รับนิมนต์ด้วยอ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงห้ามใช่ไหมการฉันโภชนะทีหลังแล้วนะครับเมื่อไม่ไปฉันของเขาก็ไม่ถวายจีวรจีวรก็เลยเกิดแต่เล็กน้อยนะครับพระองค์ก็เลยทรงอนุญาตนะ ในคราว ถวายจีวรนะครับ ในคราวทำจีวรก็เหมือนกันเขาเตรียมอาหารไว้ถวายพระและก็นิมนต์นะครับ เพื่อภิกษุจะได้ทำจีวรได้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาบิณฑบาตใช่ไหมครับช่วงหลายก็รังเกียจไม่รับนิมนต์ด้วยอ้างว่าโภชนะทีหลังพระเจ้าทรงห้ามแล้วนะเหมือนเดิมนะครับพระองค์ก็ทรงอนุญาต ให้ ในคราทำจีวรนะอันนี้ก็ฉันโภชนะทีหลังได้ ต่อไปนะครับก็มีเรื่องวิกัปภัตตาหารที่หวังว่าจะได้ ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเช้าพระพุทธเจ้าทรงอันตรวาสกและทรงบาตรจีวรมีท่านพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เสด็จเข้าสู่ตระกูลแห่งหนึ่ง ครั้นแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่เขาปูลาดถวายจึงชาวบ้านเหล่านั้นได้ถวายโภชนาหารแด่พระพุทธเจ้าและท่านพระอานนท์ท่านพระอานนท์รังเกียจไม่รับประเคนนะครับ เพราะว่าท่านรับนิมนต์ออกชื่อภัตมาแล้วนะ ท่านก็ไม่รับประเคนอีกนะครับ เมื่อพระเจ้ารับสั่งว่ารับเถิดอานนท์ พระอานนท์กราบทูลว่าไม่ควรพระพุทธเจ้าข้าเพราะความหวังจะได้ภัตตาหารของข้าพุทธเจ้ามีอยู่ เมื่อพระเจ้ารับสั่งว่าอานนท์ถ้าเช่นนั้นเธอจงวิกัปและรับเถิดนะครับ เนี่ยพระองค์ก็ทรงอนุญาตนะ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้วิกัปภัตตาหารที่หวังว่าจะได้แล้วฉันโภชนะที่หลังได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลภิกษุพึงวิกัปอย่างนี้นะครับ ข้าพเจ้าให้ภัตตาหารที่หวังว่าจะได้ของข้าพเจ้าแก่ท่านผู้มีชื่อนี้นะครับพอวิกัปแล้วเราก็ฉันอาหารนั้นได้นะ ก็ยกอาหารกินนิมนต์ให้แก่พระรูปอื่นไปนะครับต่อหน้าก็ได้รับหลังก็ได้นะแล้วก็ฉันอาหารโภชนะทีหลังได้ครับอันนี้ ไม่แค่นี้ครับ ต่อมาก็ดูคำอธิบายในกังขาเลยนะครับ คำอธิบายในกังขา หน้า191นะครับ หน้า191ข้อที่3อธิบายปรัมปรโภชนะสิกขาบท พึงทราบวินิจฉัยในสิกขาบทที่3ต่อไป คำว่าปรัมปรโภชเนความว่า ภิกษุถูกทายกนิมนต์ด้วยโภชนะ5อย่างโดยในดังกล่าวแล้วในคณะโภชนะนั่นแหละนะครับออกชื่อภัตหรือโภชนะ หรือโภชนะ5อย่างใดอย่างหนึ่งที่ว่าไปแล้วนะครับ กลับฉันโภชนะที่ทายกนิมนต์ทีหลังนี่ไง ไม่ฉันของเจ้าแรกก่อนใช่ไหมมาฉันของเจ้าหลังก่อนนะ ผิดลำดับจากการฉันโภชนะที่ทายกนิมนต์ก่อน หรือไม่ได้ยกนิมนต์ครับไม่ได้ยกกิจนิมนต์นะส่วนของตนให้แก่ภิกษุรูปอื่นถ้ายกให้เลยก็มีปัญหาใช่ไหม ที่ว่าวิกัปเมื่อกี้นะครับคือยกกิจนิมนต์ให้ภิกษุรูปอื่น อันนี้ไม่ได้ยกให้นะ เพราะฉะนั้นภิกษุใด ไม่ยกกิจนิมนต์ครั้งแรกให้แก่สาธมิกทั้งห้า เนี่ยก็ยกให้แก่สามเณรก็ได้นะครับคนใดคนหนึ่งต่อหน้าอย่างนี้ว่าผมให้ภัตตาหารที่หวังว่าจะได้ของผมแก่ท่านนะครับยกให้ไปเลยต่อหน้าเลยนะ หรือว่าผมวิกัปแก่ท่านนะครับใช้คำว่าให้ก็ได้ใช้คำว่าวิกัปก็ได้ที่รับหลังนะครับวิกัปรับหลังก็ได้นะ อย่างนี้ว่าผมให้แก่ภิกษุรูปนี้ ก็บอกไปนะชื่ออะไรนะก็ว่าไป หรือผมวิกัปแก่ภิกษุรูปนี้นะครับ เนี่ยก็วิกัปรับหลังก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เกินกินแม้เพียงเมล็ดเดียวจากอาหารที่ตนได้ในตระกูลซึ่งทายกนิมนต์ทีหลัง อันนี้นะเขานิมนต์ชื่อพระตัวเองก็ไม่ได้ยกกินนิมนต์ให้ภิกษุรูปอื่นใช่ไหม กินแม้เม็ดเดียวนะครับ ที่ทายกนิมนต์ทีหลังนะต้องบัตรปาจิตตีนะครับ ซื้อคำคืนนะเหมือนกันนะครับต้องบัตรไปจิตุคำคืน ตอนรับประเคนนะด้วยตั้งใจว่าจะฉันก็เป็นบัตรทุกกฎก่อนพอฉันก็ต้องบัตรไปจิตุคำคืนเหมือนกัน สมัยที่ฉันได้มีในดังกล่าวแล้วนั่นแหละ สมัยที่ก็ไม่อธิบายแล้วก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะเสริมให้ตอนหลังนะ เหตุเกิดและประเภทอาบัติสิกขาบทนี้พระพุทธเจ้าทรงปรารภภิกษุหลายรูปในเมืองไผ่สาลีบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการฉันโภชนะในที่อื่นจากที่ทายกนิมนต์ไว้ทีแรกนะครับ สิกขาบทนี้มีอนุบัญญัติสามคือเว้นไว้แต่คา อาพาธเป็นต้นใช่ไหมได้นะครับคำอาพาธอะไรนะคราวถวายจีวรก่อนทำจีวรนะครับแต่ในคัมภีร์บริวารพระพุทธเจ้าทรงรวมเอาการวิกัปเข้าด้วยจึงตรัสว่ามีอนุบัญญัติสี่ ถ้ารวมกับการวิกัปนะก็มีอนุบัญญัติสี่นะครับ สิกขาบทนี้เป็นอาสาธารณบัญญัติภิกษุณีไม่มีนะครับมีแต่ภิกษุเท่านั้นนะ อนันติกะไม่เกี่ยวการใช้นะครับก็ฉันเองก็ต้องเองนะ เป็นติกะปาจิตตีก็คือเป็นปรัมปรโภชนะโภชนะทีหลังนะเข้าใจสงสัยสำคัญผิดต้องบัตทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ปรัมปรโภชนะแต่สำคัญว่าเป็นปรัมปรโภชนะก็ดีนะครับหรือมีความสงสัยก็ดีนะอันนี้ก็ต้องอาบัติทุกกฎนะครับ ต้องอาบัติทุกกฎนะครับ อนาบัติภิกษุไม่ต้องอาบัติเมื่อ มีความสำคัญว่า ในอาหารเดี๋ยวอธิบายนี่ก่อนเดี๋ยวจะลืมนะแล้วเราจะเปื้อนยังไงครับถ้าโยมเขานิมนต์ออกชื่อพระแล้วนะ นิมนต์ออกชื่อ
ครับที่รัก
ขอ อะไรนะ นิมนต์ไปฉันภัตตาหารเพลที่บ้านโยมใช่ไหม เวลา10 โมงโยมจะมารับเขาออกชื่อพระเรียบร้อยแล้วเราก็รับไปแล้ว จะแก้ไขยังไงดีครับ
ที่กลับ
ตอนเช้าเราก็บิณฑบาตฉันไม่น่าเลยนะ เราจะบอกพี่กลับไปเลย
ก็ เออ
ยกกินนิมนต์ให้ภิกษุรูปอื่นไปเลยใช่ไหมครับ
ครับเออ
นอกจากวิกัปแล้วความจริงยังมีวิธีหนึ่งคือเราบอกเจ้าภาพได้นะครับ เราบอกว่าโยมตอนเช้าเนี่ยพระก็จะไปบิณฑบาตมาฉันตามปกตินะ ถ้าเจ้าภาพเขาอนุญาตเขาไม่ว่าอะไรนี่ก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนี่ก็ได้นะ หรือมีอีกทีหนึ่งท่านจะบอกไว้นะครับท่านบอกว่าโยมอาตมาไม่รับภัตตาหารนะอาตมาจะรับแต่ภิกษาหาร อย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นการเปื้องนะ เปื้องคณะโภชนะข้อก่อนนั่นก็ได้
เปื้องที่แบบว่าจะ
เปื้องปรัมปราโภชนะนี่ก็ได้ทั้งสองข้อเลยนะครับนี่เราบอกพระนี่แหละ อาตมาไม่รับภัตตาหารนี่รับแต่ภิกษาหารแกมันจะงงหน้าดูนะแล้วมันต่างกันยังไง ถ้าเราถามแล้วก็อธิบายได้นะเกียรติถามหมดใช่ไหมก็อธิบายให้ฟัง ไม่แล้วว่าการหาหรือที่สาหานี่
โยนงง
งงเลยนะ
เอาเลย
มีเรื่องเลยเราได้กวนอย่าง
วิธีเฟื่องนะเราจะเฟื่องอย่างนี้นะครับใช้ได้เลยนี่นะ
พระกวน
ครับ อนาบัตินะครับบอกว่าภิกษุไม่ต้องอาบัติเมื่อมีความสำคัญในอาหารที่ไม่ใช่ปรัมปรโภชนะ ว่าไม่ใช่ปรัมปรโภชนะอันนี้ก็ไม่เป็นนะครับและฉันได้ ฉันในเวลาที่ควรฉันได้คือในสมัย อาผ้าคราวทำจีวรช่วงอานิสงส์นะและคราวอะไรนะ คราวทำจีวรคราวถวายจีวรนะครับนั่นได้ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงอานิสงส์จะไม่มีปัญหานะครับฉันได้หมดเลยก็จะออกชื่ออะไรยังไงได้หมดนะครับในช่วงอานิสงส์เนี่ยคณะโภคปรัมปรโภคก็ไม่เป็นนะไม่ต้องบัตรในข้อนี้นะครับ วิกัปก่อนจึงฉันนี่ไงก็วิกัปยกให้ภิกษุรูปอื่นไปเลยนะครับนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมแก้นะผสมกันก่อนจึงฉันเนี่ย หมายความว่าฉันนี่มันตนภัตที่ละคนเป็นอันเดียวกันนะครับ นะ ฉันนี่มันตนภัตที่ละคนเป็นอันเดียวกันหมายความว่ายังไง หมายความว่าชาวบ้านนะครับเขานิมนต์เราหลายเจ้าใช่ไหมมีเจ้าแรกเจ้าสองเจ้าสามแต่เขามาถวายเขามาเทลงในบาตรเราหมดเลยนะครับแล้วผสมปนไปไม่รู้ของใครเป็นของใครนะ ไม่รู้มีทั้งน้ำทั้งเนื้ออะไรเทลงในบาตรหมดเลยนะครับ มันแยกไม่ได้แล้วว่าอันไหนของเจ้าหลังเจ้าที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับอันนี้ถือว่าอาหารที่มันผสมกันแล้วนะโดยชาวบ้านก็ไปเทผสมเองใช่ไหมครับนี่เราก็ฉันไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามันยังไม่ผสมกันเรารู้ว่าอันไหนของเจ้าไหนใช่ไหม เราก็ต้องฉันของเจ้าแรกก่อน ถึงแม้ว่าเจ้าแรกอยู่ข้างล่างสุดก็ต้องมือล้วงเข้าไปนะครับ
อืม
หยิบออกมาฉันว่าเจ้าแรกก่อนสักเม็ดหนึ่งก็ยังดีนะหนึ่งกันแล้วค่อยฉันไปตามลำดับนะครับ แต่ถ้ารู้อยู่ว่าเนี่ยมันมีฐานตามลำดับเนี่ยนะเราไม่เอาฉันของเจ้าแรกก่อนนะ มาฉันของเจ้าหลังก่อนเนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้นะ แต่นั่นบอกว่าถ้าเขาลาดแกงลาดนมมันคนไปหมดใช่ไหมอันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องล้วงแล้วนะครับเปิดปากแล้วสกปรก แล้วถือว่าเราคนไปแล้วนะครับอันนั้นถือว่าเราคนไปแล้วนะไม่เป็นไรมันก็จะเข้าข้อนี้นะครับฉันนี่มันนั่งพัดที่ละคนเป็นอันเดียวกันนะครับ ทำการนิมนต์สองสามแห่งให้เป็นอันเดียวกันก่อนจึงฉันนะครับ หมายความว่าอันนี้โยมเขาไม่ได้ผสมหรอกเรามาผสมเองเลย ของสามเจ้าสี่เจ้าใช่ไหมแล้วก็มาละคนไปหมดเลยไม่รู้ของใครของใครเนี่ยถ้ามาทำเองนะครับอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับได้เหมือนกัน <coughs> ภิกษุฉันตามลำดับการนิมนต์นะครับ ก็เจ้าหนึ่งเจ้าสองเจ้าสามตามฉันไปตามลำดับนะ ฉันในที่ใดที่หนึ่งซึ่งชาวบ้านทั้งหมดหรือหมู่คณะนิมนต์ให้ฉันนะครับชาวบ้านทั้งหมดเลยหรือหมู่คณะทั้งหมดนิมนต์ให้ฉันนะเลยไปฉันของเจ้าไหนก่อนก็ได้ เพราะเขาทั้งหมู่บ้านนิมนต์เราใช่ไหมครับไม่มีปัญหา ทายกนิมนต์ออกชื่อโภชนะภิกษุกล่าวว่าเราจะรับภิกษาหารนี่ไงเราบอกงี้นะดังนี้แล้วจึงฉันนะครับได้ โยมจะมาจะรับแต่ภิกษาหารนะ ครับ ฉันในที่โยมถวายประจำเป็นต้นนะครับพวกฉันนิตยภัตสลากกับพัดนั่นเหมือนเดิมนะนั่นก็ได้ไม่ต้องอาบัตินะครับ ฉันของทุกชนิดเว้นโภชนะห้า อันนี้น่าจำไว้เลยนะครับคณะโภปรัมปรโภเนี่ยต้องอาบัติเกี่ยวกับเราฉันโภชนะห้านะถ้าเราไม่ได้ฉันโภชนะห้าก็ไม่เป็นไรนะครับ สมมติไปถึงงานแล้วมันเลี่ยงไม่ได้แก้ไม่ได้ไม่รู้วิธีไหนนะ ก็เลี่ยงในวิธีไม่ฉันโภชนะห้าฉันที่เหลือนะครับก็ไม่เป็นไร และภิกษุบ้าเป็นต้นไม่ต้องอาบัตินะครับ สิกขาบทนี้มีองค์สามเหล่านี้คือหนึ่งเป็นปรัมปรโภคนะครับ สองไม่มีคราวที่จะฉันได้ นะ ไม่ใช่สมัยที่ฉันได้นะครับสามคืนกินเมื่อพระองค์สามก็ต้องอาบัติไปในสิกขาบทนี้นะครับ จะพูดหน่อยหนึ่งที่เกิดดูไป นี่เดี๋ยว ทำไมมีวิธีเลี่ยงอย่างนี้นะถ้าเราไปเจอเหตุการณ์นี้นะ ตอนที่โยมจะมานิมนต์ในวัดนะแกก็ใช้คำพูดถูกใช่ไหมครับอันนี้โยมไปถึงคณะโพธินะ แกก็นิมนต์ไปฉันเพลเฉยๆไม่มีพวกภัตตาหารใช่ไหม แต่ตอนถวายพอเราไปถึงบ้านพระก็จะถวายนะครับคณะออกชื่อคำถวายสังฆทานใช่ไหมภัตตานิสัปปริวารานี่ขึ้นมาตอนนั้นน่ะ
อืม
ทำไงดี
ทำไม
ตอนนั้นถือว่าไม่เป็นไรนะครับเราก็กำหนดเอาคำแรกที่เขาพูดถูกต้องนะครับ
อืม
เองต้องบอกว่าเรากำหนดเอาคำแรกหรือคำหลังก็ได้นะที่เขาพูดถูกนะครับเราใส่ใจคำตรงนั้นนะครับถือว่าใช้ได้นะ
ใช่ครับขอโอกาสครับ
ครับ
คือสมัยนี้โดยส่วนมากแล้วก็เหมือนกับที่กรุงเทพนะครับเขาจะว่านิมนต์ฉันเพลอย่างนี้ไม่ต้องออกชื่อพระ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
แบบนี้ก็
อันนั้นไม่เป็นไรครับใช่ครับ
ไม่เป็นไร ก็เหมือนกับเราบอกภิกษาหาร
ครับใช่ครับ
ไม่ ก็ได้
แต่พอไปงานเขาจะออกผ้าอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็กำหนดเอาคำแรกที่เขาพูดว่านิมนต์ฉันเป็นเฉยๆนี่นะครับ
นิมนต์ฉันเพล
ได้
ทำบุญบ้านนิมนต์ฉันเพล
ครับใช่
โดยส่วนมากจะพูดอย่างนี้
อ๋อครับ ไม่ค่อยออกชื่อพัดเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ๋อดีแล้วครับ
ถ้าไม่ค่อยออกชื่อ ไม่
แต่ไม่แน่นะบางคนจะพูดให้มันสวยหรู
นิมนต์ภัตตาหาร
นี่มันฉันพันตา เราจะได้เปื้อนได้ถูกนะครับ
ครับ
เขาอีกแต่อันนี้เราก็ต้องแก้ครับทีนี้ นี่นะเมื่อครบองศาก็เป็นบทไปจริงสิกขาบทนี้นะครับ สมุฏฐานเป็นต้นเหมือนกับปฐมกฐินสิกขาบทนั่นเอง คือเท่าไหร่ครับ สมุฏฐาน
ปัญหาปฐมปราชิกใช่ไหม
ปฐมกฐินนะครับกฐินเก็บเหล็กจีวรเกิน10 วันนะ
อ่า
ครับ องค์สองครับ
กายจิต
กายวาจา
กาย
กายวาจาจิตนะครับ จำปฐมกฐินเนี่ยที่เก็บเด็กจีวรเกิน10 วันมันมีกายกับวาจากาย อะไรเนี่ย กายและวาจาเพราะว่าไม่ยอมทำการอธิษฐานหรือว่าวิกัปด้วยกายหรือว่าวาจาใช่ไหมครับคุณเตข้อนั้นนะ ไอจิตก็คือจะรู้หรือไม่รู้ถ้าเกิน10 วันแล้วก็ต้องอาบัติเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีจิตรู้ก็รู้ถ้าไม่มีจิตก็ไม่รู้นะอันนี้ แต่นึกถึงถ้าปฐมกฐินก็นึกถึงเนี่ยว่ากายวาจานี่นะ นึกถึงเหตุผลตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นกายวาจายังไงดูต่อนะต่างกันแต่สิกขาบทนี้เป็นกิริยากิริยาเท่านั้น คือเป็นกิริยาเล่ากิริยาต้องอาบัติเพราะการทำและไม่ทำแหลนะครับ ต้องอาบัติเพราะทำอะไรครับทำการฉัน ปรัมปรโภชนะทีหลัง ต้องอาบัติเพราะไม่ทำอะไรไม่ทำการวิกัปนะครับถ้าเราวิกัปเสียก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
อันนี้ไม่ยอมวิกัปนะไปฉันแล้วก็ไม่วิกัปก็เลยต้องบัติสิกขาบทนี้ จบการอธิบายปรัมปรโภชนะสิกขาบท จบนะครับข้อนี้ ต่อไปครับ